อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอการสอนของคุณครูอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่า นักเรียนสบายดีนะคะ นักเรียนต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ อ่ะโอเค ซึ่งในคาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งนะคะ โดยในวันนี้นะคะ พบกับคุณครูกะซะคนเดิมนะคะ และในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ ค่ะและในคาบนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการหารนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของการหารที่ตัวหารมีหนึ่งหลักใช่ไหมคะ โดยคุณครูจะใช้วิธีการหารยาวใช่ไหมลูก อ่ะโอเค และในคาบนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องของการหารที่ตัวหารมีสองหลักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องของการหารที่ตัวหารมีสองหลักกันก่อนนะคะ ก็คือเข้าใจขั้นตอนการหารที่ตัวหารมีสองหลักด้วยวิธีการหารยาว และเราจะหาคำตอบของโจทย์การหารที่ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือ ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบ กับตัวหารมีสองหลัก ซึ่งจะเป็นจำนวนสองหลักโดยทั่วไปนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของตัวหารที่เป็นพหุคูณของสิบกันก่อนนะคะ การหารที่ตัวหารมีสองหลักที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะ ก็คือที่ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบนะคะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่าพหุคูณของสิบคืออะไร อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะคำว่าพหุคูณหมายถึงหลายเท่าหรือจำนวนเท่าของจำนวนนับนั้นๆนะคะ ฉะนั้นพหุคูณของสิบก็คือจำนวนดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ โดยโดยที่เขาเนี่ยจะเพิ่มทีละสิบนะคะ อ่ะ ก็อย่างเช่น ยี่สิบ ก็คือสองเท่าของสิบใช่ไหมคะ สี่สิบ ก็คือสี่เท่าของสิบอ่ะ โอเค ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนการหารที่มีจำนวนสองหลักที่ตัวหารเนี่ยเป็นพหุคูณของสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าจะมีวิธีการหาคำตอบการหาผลหารเนี่ยได้อย่างไรนะคะ ค่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะที่การหารตัวหารเป็นพหุคูณของสิบนะคะซึ่งโจทย์นะคะได้กำหนดมาให้ก็คือเก้าร้อยสิบหารด้วยเจ็ดสิบเท่ากับเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ โอเคเมื่อเราได้โจทย์มาแล้วนะคะเราก็นำโจทย์เนี่ยมาเขียนให้อยู่ในรูปของการหารยาวนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะใช้วิธีการหารยาวนะคะในการหาผลลัพธ์ของการหารนะคะลูกอ่าแล้วนักเรียนถามว่าคุณครูขาแล้วใช้วิธีการหารสั้นได้ไหมคะได้เหมือนกันนะคะแต่การหารที่มีจำนวนที่มีตัวหารสองหลักเนี่ย อาจจะมีข้อผิดพลาดอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนะคะถ้าเราใช้วิธีการหารสั้นนะคะดังนั้นคุณครูจึงเลือกใช้วิธีการหารยาวเพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดได้น้อยที่สุดนั่นเองนะคะ ได้ทั้งสองเลยนะคะแล้วแต่นักเรียนจะจะหาผลลัพธ์โดยใช้วิธีการหารสั้นก็ได้ใช้วิธีการหารยาวก็ได้นะคะแต่ในคาบนี้คุณครูจะเลือกใช้วิธีการหารยาวนะคะอ่าโอเคเมื่อเราได้แล้วแบบนี้นะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ของการหารยาวนั่นเองนะคะ หลักๆเลยนะคะหลักของการหารเลยนะคะ เราจะเริ่มหารจากหลักที่อยู่ทางซ้ายซ้ายมือสุดเลยนะคะทางซ้ายมือสุดของเราก่อนทุกครั้งนะคะอ่ะ และหลักการอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการหารก็คือตัวตั้งเนี่ยจะต้องมากกว่าตัวหารนะคะตัวตั้งก็คือเก้าร้อยสิบใช่ไหมคะและตัวหารก็คือเจ็ดสิบอ่ะอันนี้ถูกต้องนะคะก็คือตัวตั้ง ต้องมากกว่าตัวหารเสมอนะคะอ่ะโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มหาคำตอบกันเลยนะคะอ่ะแล้วก็หลักการจำอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการหารนะคะก็คือจะมีอยู่สามคำนั่นก็คือ คูณลบดึง อ่ะจะเป็นยังไงคำว่าคูณลบดึงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะเริ่มหาคำตอบจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดใช่ไหมคะซ้ายมือสุดของเราตอนนี้ก็คือเลขเก้าใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเก้าน้อยกว่าเจ็ดสิบเรายังหารกันไม่ได้นะคะต่อไปคุณครูจะขยับไปหนึ่งหลัก นะคะก็คือจะกลายเป็นเก้าสิบเอ็ดนะคะตอนนี้อ่ะซึ่งแน่นอนใช่ไหมคะว่าเก้าสิบเอ็ดจะต้องมากกว่าเจ็ดสิบอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะ เก้าสิบเอ็ดมากกว่าเจ็ดสิบแล้วนะคะเราก็สามารถนำมาหารกันได้แล้วนะคะ นักเรียนก็ หา นำมาหารโดยการหาว่า เจ็ดสิบ เนี่ยคูณอะไร ได้ใกล้เคียงกับ เก้าสิบเอ็ด อ่า เจ็ดสิบ คูณกับตัวอะไรได้ประมาณได้ใกล้เคียงกับ เก้าสิบเอ็ด นักเรียนสามารถท่องสูตรคูณแม่เจ็ดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาหาคำตอบดูนะคะว่า เจ็ดสิบ คูณหนึ่ง อ่า เจ็ดสิบ คูณหนึ่ง ได้ เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ โดยที่นักเรียนเก็บศูนย์ไว้ในใจก่อนนะคะ ถ้านักเรียนคูณสองหลักแบบนี้ อ่ะ ศูนย์เก็บไว้ในใจ นำหนึ่งไปคูณกับเจ็ดใช่ไหมคะ หนึ่งคูณเจ็ดได้ เจ็ด แล้วเติมศูนย์ที่เราเก็บไว้ในใจเมื่อกี้ลงไป อ่ะ เจ็ดสิบคูณหนึ่งก็ได้ เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาหาอีก นะคะว่า เจ็ดสิบคูณสอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ็ดสิบคูณสอง จะได้เท่าไหร่นะคะ เก็บศูนย์ไว้ในใจเหมือนเดิม เราก็นำสองไปคูณกับเจ็ด สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ สองคูณเจ็ดได้ สิบสี่ นักเรียนก็ใส่ สิบสี่ และเติมศูนย์ที่นักเรียนเก็บไว้ในใจเมื่อกี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบคูณสอง ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ ซึ่งในเรื่องของการหารนะคะ เจ็ดสิบ คูณอะไร เราต้องได้น้อยกว่า เก้าสิบเอ็ด นะคะ เราจะไม่เอาตัวผลคูณที่ได้มากกว่า เก้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งในข้อนี้ก็คือ เจ็ดสิบ คูณหนึ่ง ได้ เจ็ดสิบ ซึ่งน้อยกว่า เก้าสิบเอ็ด นะคะ เราได้คำตอบแล้วนะคะว่า เจ็ดสิบ คูณหนึ่ง แล้วหนึ่งเราจะต้องไปเขียนข้างบนใช่ไหมคะ ให้ตรงกับเลขอะไรคะ ให้ตรงกับเลขหนึ่งถูกต้องค่ะ เจ็ดสิบ หนึ่ง อ่า เจ็ดสิบ ก็เขียนข้างล่าง เก้าสิบเอ็ด ให้ตรงกันนะคะ อันนี้ได้แล้วนะหนึ่งคำของเราเมื่อกี้ก็คือคูณใช่ไหมคะ ต่อไปคือลบ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็นำมาลบกันนะคะ หนึ่งลบศูนย์ได้ หนึ่ง เก้าลบเจ็ดเหลือ เหลือสองนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราได้สองคำแล้วนะคะ หลักการจำง่ายๆของการหารก็คือ คูณลบ ต่อไปคืออะไรคะ ดึง อ่า เราก็ดึงศูนย์ลงมานะคะ เขียนไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือ เจ็ดสิบ คูณ อ่า เจ็ดสิบ คูณอะไรได้ สองร้อยสิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มหากันเลยนะคะว่า เจ็ดสิบ คูณอะไรได้ สองร้อยสิบ นะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า เจ็ดสิบ คูณสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาคูณกัน เจ็ดสิบ คูณสาม กันดูนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ อ่ะ เจ็ดสิบ คูณสาม เหมือนเดิมเลย เก็บศูนย์ไว้ในใจ นำสามไปคูณเจ็ด อ่ะ สาม คูณเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนยังอยู่ในสูตรคูณแม่เจ็ดนะคะ สามคูณเจ็ดได้ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วศูนย์ของเราเมื่อกี้ก็เติมศูนย์ลงไป ก็จะได้เท่ากับ อ่ะ เจ็ดสิบ คูณสาม เท่ากับ สองร้อยสิบ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจะ เท่ากันกับที่เราต้องการเลยนะคะ เราก็นำไปใส่ได้เลยนะคะ โดยนำสามไปเขียนให้ตรงกับเลขศูนย์ใช่ไหมคะเจ็ดสิบ คูณสามเท่ากับสองร้อยสิบ สองร้อยสิบ เราก็ลงมาเขียนข้างล่างให้ตรงกับสองร้อยสิบเดิมของเรานะคะ คูณ ลบใช่ไหมคะอ่าลบ เราก็นำมาลบกันศูนย์ลบศูนย์ก็เหลือศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ สองลบสองก็เหลือศูนย์ใช่ไหมคะอ่าก็คือศูนย์ ได้คำตอบแล้วยังเอ่ย ได้คำตอบแล้วนะคะ ข้อนี้มีเศษไหมคะ ไม่มีเศษนะคะ ซึ่งคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบสามใช่ไหมคะอ่ะเก้าร้อยสิบหารเจ็ดสิบเท่ากับสิบสาม ทำได้ไหมคะ อ่าถ้านักเรียนสับสนนักเรียนก็ย้อนไปทำใหม่นะคะ ย้อนไปทำซ้ำๆนะคะ ทบทวนซ้ำๆเพื่อให้นักเรียนเกิดความชำนาญนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยจะถูกไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันนะคะ ว่าเราหารกันเมื่อกี้เนี่ยในตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเราหารกันถูกไหมนะคะอ่ะโอเค ซึ่งโจทย์เขาให้เมื่อกี้คือเก้าร้อยสิบหารด้วยเจ็ดสิบคำตอบที่เราหากันได้ก็คือสิบสามใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถูกไหมนะคะ ซึ่งการตรวจคำตอบนะคะ เราก็จะนำตัวหารคูณด้วยผลหาร ถ้าคำตอบที่ได้เท่ากับตัวตั้งเนี่ยแสดงว่าถูกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำ มาตรวจสอบคำตอบกันดูนะคะ ตัวหารของเราคือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ อ่ะโอเค คูณด้วยผลหาร ผลหารคือเท่าไหร่คะ สิบสาม ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาคูณกันดูนะคะ อ่ะศูนย์คุณครูจะเก็บไว้ในใจนะคะ คุณครูจะเอาสิบสามคูณเจ็ดนะคะอ่ะเจ็ดคูณสามได้เท่าไหร่คะ อ่ะเจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เราจะต้องใส่หนึ่งทด ทดสองนะคะเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดบวกอีกสองเป็นเก้าใช่ไหมคะ เราก็ใส่เก้าแล้วเมื่อกี้ศูนย์ที่คุณครูเก็บในใจเราก็เติมศูนย์ลงไปอ่ะ เจ็ดสิบคูณสิบสามก็จะได้เท่ากับเก้าร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมคะ ซึ่งเก้าร้อยเจ็ดสิบก็จะไปตรงกับตัวตั้งของเรา ถ้า เรานำตัวหารและผลหารมาคูณกันแล้วได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบของเราถูกต้องนะคะ เก่งมากเลย ใครทำถูกตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ค่ะ และก่อนที่จะไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ คุณครูก็มีเคล็ดลับดีๆในการหาผลลัพธ์ของการหารมาฝากให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะใช้เฉพาะในกรณีที่ตัวหารเนี่ยลงท้ายด้วยศูนย์เท่านั้นนะคะ ซึ่งจากโจทย์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าตัวตั้งเนี่ยจะเป็น ตัวตั้งจะลงท้ายด้วยศูนย์หมดเลยใช่ไหมคะ ตรงไหนที่เราเรียกว่าตัวตั้งคะ อ่าห้าร้อยสี่สิบ แปดพันหนึ่งร้อย สามพันหกร้อย อันนี้คือตัวตั้งนะคะ ซึ่งหารอยู่กับตัวหารที่เป็นพหุคูณของสิบนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อหนึ่งกันนะคะอ่ะให้นักเรียนดูแบบนี้นะคะ ถ้าตัวตั้งลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ มีศูนย์อยู่หนึ่งตัวใช่ไหมคะ และหารด้วยตัวหารที่เป็นพหุคูณของสิบก็มีศูนย์อยู่แค่หนึ่งตัวใช่ไหมคะให้นักเรียนเก็บศูนย์หรือว่าตัดศูนย์ทิ้งได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ นักเรียนต้องตัดศูนย์ให้เท่ากันนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ว่าห้าสิบสี่หารหกใช่ไหมคะ ซึ่งการหารแล้วแต่นักเรียนนะคะ ว่านักเรียนถนัดหารยาวหรือว่านักเรียนถนัดการหารสั้นนะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนนะคะ อ่ะโอเค เพื่อให้ง่ายเข้าไปอีกนะคะ นักเรียนหาคำตอบโดยนำหกเนี่ย นักเรียนดูว่าหกเนี่ยคูณอะไรได้ห้าสิบสี่ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่หกได้เลยนะคะ หกคูณอะไรได้ห้าสิบสี่คะ อ่าหกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่เก้าลงไปเลย ตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ โอเค ข้อหนึ่งเราได้คำตอบแล้ว ต่อไปมาดูข้อที่สองพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนทำพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ แปดพันหนึ่งร้อย หาร เก้าสิบ อ่ะ ตอนนี้ตัวตั้งของเรามีศูนย์ที่สองตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะต้องตัดให้เท่ากัน ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวหารของเรามีศูนย์แค่หนึ่งตัว เราก็ต้องตัดที่ตัดศูนย์ที่ตัวตั้งเนี่ยแค่หนึ่งตัวนะคะอ่ะโอเค ตัดเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัว เราก็นำศูนย์ที่เหลือเนี่ยไปเขียนตั้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตัดทิ้งนะลูก อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็จะได้ว่า แปดสิบเอ็ด หาร เก้า ใช่ไหมคะ แปดสิบเอ็ด หาร เก้า ได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ง่ายๆ เราก็ใช้หลักการคูณเหมือนเดิม ก็เอาว่า เราก็เอาเก้าเนี่ย เราก็ดูว่า เก้า คูณอะไรได้ แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อ่ะ ท่องสูตรคูณแม่เก้าเลยค่ะ เก้า คูณอะไรได้ แปดสิบเอ็ด คะ เก้า คูณ เก้า เก่งมากเลยค่ะ เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด นักเรียนก็ใส่ เก้า ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วว่า แปดพันหนึ่งร้อย หารด้วย เก้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบ นั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนมั่นใจไม่มั่นใจว่าเอ๊ะคำตอบที่เราหาเนี่ยถูกต้องไหมนักเรียนก็สามารถตรวจคำตอบได้นะคะ โดยการตรวจคำตอบนะคะ เราก็จะเอาตัวหารใช่ไหมคะ ไปคูณกับผลหาร อ่ะ ศูนย์เราเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ เก้าคูณเก้าได้เท่าไหร่คะ เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนแปดสิบเอ็ดไว้ก่อนเลย เมื่อกี้เราเก็บศูนย์ไว้กี่ตัว สองตัวใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนศูนย์ลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะอ่ะ เรานำตัวหารกับผลหารไปคูณกัน คำตอบที่ได้คือ แปดพันหนึ่งร้อย ก็เหมือนกับตัวตั้งใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ แปดพันหนึ่งร้อย หาร เก้าสิบ เท่ากับ เก้าสิบ แสดงว่าถูกต้องนะคะ โอเค มาดูข้อสุดท้ายนะคะ สามพันหกร้อย หาร สามสิบ นะคะ สามพันหกร้อย หาร สามสิบ เหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ตัวตั้งมีอยู่สอง เลขศูนย์อยู่สองตัวใช่ไหมคะ แต่ตัวหารศูนย์มีแค่หนึ่งตัวนะคะ เราก็จะต้องตัดแค่หนึ่งตัวนั่นนะ นะคะอ่ะโอเค เราตัดเรียบร้อยแล้วเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัว เราก็นำไปเขียนรอไว้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ จะได้ว่า สามสิบหก หาร หก นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา คูณกันนะคะอ่ะสามสิบหก หาร สาม ขั้นตอนแรกเลยนะคะ สาม หารอะไรได้สาม หรือว่า สาม คูณอะไรได้สาม ก็ สาม หนึ่ง สาม ใช่ไหมคะ ต่อไป สาม คูณอะไรได้หก สาม คูณอะไรได้หกคะ สาม คูณ สาม คูณ สอง ใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วว่า สามสิบหก หาร สาม เท่ากับ สิบสอง เราก็นำ สิบสอง ไปเขียนไว้ข้างหน้าเลขศูนย์ที่เราเขียนไว้ก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วว่า สามพันหกร้อย หารด้วย สามสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง อ่ะ การตรวจคำตอบ ถ้าเราจะตรวจคำตอบเราก็นำ เท่าไหร่คะ อ่า นำตัว ตัวหารก็คือ สามสิบ และผลหารก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งเราจะเก็บศูนย์ไว้ก่อน ศูนย์มีอยู่แก่กี่ตัวคะ สองตัวใช่ไหมคะ เราก็นำ สิบสอง เนี่ยไปคูณกับ สาม ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค คูณทีละตัวนะคะ สอง อ่ะ สามคูณสองได้ สามคูณสองได้หกใช่ไหมคะ สาม หนึ่ง สาม ตรงนี้ก็ได้ อ่า สามคูณสิบสองได้ สามสิบหก ศูนย์ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้เราก็นำมาเขียนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เมื่อเราตรวจสอบคำตอบนะคะ โดยเรา โดยที่เรานำตัวหารกับผลหารเนี่ยมาคูณกัน คำตอบก็จะได้ตัวตั้งออกมานะคะ ถ้าคำตอบได้ตัวตั้ง ก็แสดงว่า คำตอบ อ่า ผลหารที่เราหาเนี่ยถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้รู้เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการหารที่ตัวตั้งลงท้ายด้วยเลขศูนย์ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค ตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ ก็คือ แปดพันหกร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย เก้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งของเราไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ใช่ไหมคะ แต่ตัวหารก็ยังเป็นพหุคูณของสิบเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ โอเค เมื่อเราได้โจทย์แล้วนะคะ นักเรียนก็นำมานำโจทย์เนี่ยมาเขียนให้อยู่ในรูปของการหารยาว เพราะว่าเราจะใช้วิธีการหารยาวในการหาคำตอบนะคะ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มหากันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มที่ อ่า เก้าสิบ เราเวลาเราหารเราจะต้องหารจากหลักที่อยู่ทางซ้าย ซ้ายมือสุดใช่ไหมคะ ซึ่งซ้ายสุดก็คือแปดใช่ไหมคะ มีไหมคะ เก้า อ่า ซึ่งแน่นอน เก้าสิบ ก็ต้อง แปด น้อยกว่า เก้าสิบ ใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าคุณครูขยับไปอีกหนึ่งหลัก แปดสิบหก อ่า แปดสิบหก ก็ยังน้อยกว่า เก้าสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูจะขยับไปสามหลักเลยนะคะ ก็คือ เก้าสิบ คูณอะไร ได้ แปดร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องดูว่า เก้าสิบ คูณอะไร ได้ อ่า จะได้ใกล้เคียงกับ แปดร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาเริ่มหากันเลยนะคะ อ่ะ ซึ่งแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่า เก้าสิบ คูณ สิบ เท่ากับ เก้าร้อย ใช่ไหมคะ เก้าร้อย ก็จะมากกว่า แปดร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้น นักเรียนก็ลองเอา เก้าสิบ ไปคูณ เก้า ดู อ่ะ เก้าสิบ คูณ เก้า ง่ายๆนะคะ นักเรียนเก็บศูนย์ไว้ก่อนนะคะลูก ก็นำเก้าเนี่ยไปคูณกับ เก้า เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ก็เติมศูนย์ลงไป ศูนย์ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้ก็จะได้เท่ากับ แปดร้อยสิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ แปดร้อยสิบ น้อยกว่า แปดร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะต้องเอา เอาผลคูณที่น้อยกว่า แปดร้อยหกสิบสี่ เราจะไม่เอาที่มากกว่า แปดร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดังนั้นเราจะเอา เก้าสิบ คูณ เก้า เท่ากับ แปดร้อยสิบ นะคะ เราก็นำไปเขียนเลยอ่ะ เขียนเท่าไหร่คะ เก้าสิบ คูณ อ่า เก้าสิบ คูณ เก้า เขียนตรงไหนคะ ตอนเมื่อกี้เราหาคำตอบโดยใช้สามหลักด้วยกัน นักเรียนก็ต้องนำไปเขียนข้างบนเลข เลขสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ เก้าสิบ เก้า แปดร้อยสิบ เหมือนเดิมเลยนะคะ หลักการจำการหารง่ายๆก็คือ คูณ ลบ ดึง อ่ะ เราคูณกันแล้ว เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็จะต้องนำมาลบกันใช่ไหมคะ สี่ลบศูนย์ได้ อ่ะ สี่ลบศูนย์ได้ สี่ หกลบหนึ่งเหลือ ห้า ใช่ไหมคะ แปดลบแปดเหลือศูนย์ เราจะใส่ศูนย์หรือไม่ใส่ศูนย์ก็ได้นะคะ แต่ อ่า แล้วแต่นะคะว่านักเรียนจะใส่ศูนย์หรือไม่ใส่ศูนย์ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลย ต่อไปขั้นต่อไปนะคะ คูณ ลบ ต่อไปคือดึงใช่ไหมคะ เราก็ต้องดึงเก้าลงมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนี้เราก็จะต้องไปหาคำตอบว่า เก้าสิบ คูณอะไรได้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่า เก้าสิบ คูณอะไรได้ค่าใกล้เคียงกับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ โอเค เราลองนำ เก้าสิบ มาคูณกับ หก ดูสิคะ เก้าสิบ คูณ หก เรา เราเก็บศูนย์ไว้ก่อนก็คือนำ เก้า ไปคูณกับ หก อ่า เก้า คูณ หก ได้เท่าไหร่คะ เก้า คูณ หก ได้เท่าไหร่เอ่ย เก้า คูณ หก ได้ ห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ ใส่ศูนย์ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้ก็จะได้เป็น ห้าร้อยสี่สิบ ดังนั้น เก้าสิบ คูณ หก ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ ซึ่งน้อยกว่า ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ใช้ได้นะคะ อ่ะ โอเค เก้าสิบ คูณ หก หก ก็ต้องอยู่ตรงกับเลข เลข เก้า ข้างบนนะคะ เก้าสิบ คูณ หก เท่ากับ ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบ เราก็ใส่ลงไปนะคะ คูณ คูณเสร็จเราก็ต้องลบใช่ไหมคะ อ่ะ ลบ เก้า ลบ ศูนย์ เหลือ เก้า ใช่ไหมคะ สี่ลบ สี่ เหลือ ศูนย์ ห้าลบ ห้า เหลือ ศูนย์ เราจะใส่ศูนย์หรือไม่ใส่ศูนย์ก็ได้นะคะ ซึ่งคำตอบตอนนี้ของเราคือ อ่า ถูกต้องค่ะ เก้าสิบหก เศษ เศษ เก้า นะคะ ตัวอย่างข้อนี้เป็นการหารที่มีเศษนะคะ เราก็เขียนคำตอบลงไปเลยว่า เก้าสิบหก เศษ เก้า นะคะ เป็นอันว่าเสร็จกระบวนการวิธีการในการหา ผลหารนะคะ อ่ะ ยากไหมคะ บอกแล้วถ้านักเรียนสับสนนักเรียนก็ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าคุณครูมีวิธีการขั้นตอนยังไงนะคะ ครูเชื่อว่าถ้านักเรียนทบทวนแล้วก็ลองทำซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยนักเรียนจะเก่งแน่นอนนะคะ การหารไม่ยากอย่างที่นักเรียนคิดนะคะ สู้ๆนะคะ โอเค แน่นอนนะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้ว แต่เรายังไม่มั่นใจว่าในสิ่งที่เราหาคำตอบเนี่ยถูกไหมนะคะ เราก็จะต้องมีการตรวจคำตอบนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความแน่ใจมากขึ้นนะคะ ซึ่งในการตรวจคำตอบเราก็จะต้องนำตัวหารมาคูณกับผลหารใช่ไหมคะ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้ก็คือ แปดพันหกร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย เก้าสิบ คำตอบที่ได้คือ เก้า เก้าสิบหก เศษ เก้า นั่นเองนะคะ ในการตรวจคำตอบเราก็จะนำตัวหารตัวหารก็คือ เก้าสิบ ใช่ไหมคะ มาคูณกับผลหารก็คือ เก้าสิบหก บวกด้วยเศษใช่ไหมคะอ่ะเศษของเราคือ เก้า ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะนำมาเราจะมาคูณในวงเล็บกันก่อนนะคะ โดยคุณครูจะเก็บศูนย์ไว้ก่อนนะคะ เก้าสิบหก คูณ เก้า อ่ะ เก้า คูณ หก ได้เท่าไหร่คะ เก้า หก เก้า หก ได้เท่าไหร่ ห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ คุณครูจะใส่ สี่ ทด ห้า นะคะ เก้า หก อ่ะ เก้า หก ห้าสิบสี่ นะคะ ต่อไป เก้า เก้า เท่าไหร่คะ บ่อยมากเลยนะคะ เก้า คูณ เก้า เก้า คูณ เก้า ได้เท่าไหร่คะ แปดสิบเอ็ด อย่าลืมตัวทด แปดสิบเอ็ด บวก ห้า เท่ากับ แปดสิบหก นะคะ ใส่ศูนย์ลงไปที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะคะ เก้าสิบหก คูณ เก้า นะคะ คูณ เก้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ แปดพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ และอย่าลืม อันนี้คือผลคูณเมื่อเรานำ แปดพันหกร้อยสี่สิบ ไปบวกกับ เก้า นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ แปดพันหกร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ ซึ่ง คำตอบที่เรา หาจากการหารเมื่อกี้นะคะ ก็ไปตรงกับตัวตั้งที่โจทย์ให้มานะคะ ถ้าเรานำตัวหาร กับผลหารมา มาคูณกัน แล้วคำตอบได้ตัวตั้งนะ ถ้ามีเศษก็บวกเศษเข้าไปนะคะ คำตอบที่ได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่า เก้าสิบหก เศษ หก ที่เราหาเมื่อกี้เนี่ยถูกต้องนะคะ โอเค เก่งมากเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ ยังไม่เข้าใจในเนื้อหาหรือว่ายังสับสนนะคะ นักเรียนก็ต้องพยายามนะคะทำซ้ำๆนะคะ คุณครูจะบอกแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะทำซ้ำๆทบทวนซ้ำๆนะคะ อ่า นักเรียนก็จะเก่ง ขึ้นมาเองนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนกันนะคะอ่ะวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ อ่าการหารที่ตัวหารมีสองหลักใช่ไหมคะ ที่ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามา สรุปคร่าวๆกันนะคะ หลักๆกันนะคะ ซึ่งการหารที่ตัวหารเป็นจำนวนที่มีสองหลักใดๆนะคะ ให้นำตัวหารเนี่ยไปหารตัวตั้งทีละหลักนะคะ โดยเราจะเริ่มหารในหลักทางซ้ายมือก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วจึงหารในหลักถัดไปทางขวามือนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเราได้คำตอบใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการตรวจคำตอบนะคะ ซึ่งการหารของเราก็จะมีการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวนะคะ ถ้าเป็นการหารลงตัววิธีการตรวจคำตอบเราก็จะนำอ่าเราก็จะนำตัวหารคูณกับผลหารก็จะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ แล้วถ้าเป็นการหารไม่ลงลงตัวนะคะ เราก็จะนำตัวหารเนี่ยไปคูณกับผลหารนะคะ แล้วก็อย่าลืมบวกกับเศษนะคะ บวกเศษอ่ะตัวหารคูณผลหารบวกเศษได้ตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบของเราถูกต้องนะคะ ค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า หกสิบแปด นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลหารในแต่ละข้อเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งงานใต้โพสต์รายวิชาคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ